ค่ะวันนี้เราอยู่ในช่องMubmeeJoeนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสัตว์เลี้ยงตัวนี้กันนะคะ เราจะมารีวิวความสามารถพิเศษของเขากันค่ะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ ไปดูกัน กลับมาแล้วค่ะ นี่ความสามารถพิเศษ ยังไงก็ลูกรักเลยเนี่ย ทำได้ทุกตัวนะเนี่ยเลี้ยงไก่มา ถ้าเราก็จะมาบอกร่างกายของเขานะ ทุกคนคะ แต่ตรงนี้คือท้องเขานะคะ อันนี้ก็คือหงอน อันนี้เพศผู้นะคะ ไก่ พันธุ์นี้จะชอบเล่นดินเป็นพิเศษก็คือไก่แจ้ญี่ปุ่น นะคะ ตอนนี้อ้วนตุยมากเลยคนนี้ ใช่ไหมครับ ครับ เขาบอกแล้ว มา อึ๊บโอ้ย ไม่ ปะ เอ้ยเหยียบกล้อง วันนี้เราถ่ายแค่1 นาทีพอนะคะ วันนี้เราไปละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า